ก็วันนี้ก็ขอพูดตั้งแต่ต้นในด้านสมถภาวนา คือการเจริญกรรมฐานก็หมายถึงการทำสมาธิ สมาธินี่ก็มีหลายขั้น ขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ แปลว่าสมาธิเล็กน้อย ขั้นที่สองอุปจารสมาธิ คือสมาธิเฉียดฌาน ขั้นที่สามอัปปนาวสมาธิ สมาธิขั้นฌานขึ้นไป แต่ขั้นฌานนี่ก็มีฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นรูปฌาน แล้วก็รูปฌานมีสี่รวมทั้งหมดทั้งรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เป็นแปด แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอพูดเบื้องต้น เบื้องต้นมีความสำคัญ คำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจ คำว่าสมาธิจริงๆบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ตถาคตนำมาสอนไม่ได้นำอย่างอื่นมาสอนทุกอย่างมีในโลกแล้ว แต่ก็นำมารวมสอนให้เพื่อให้เกิดด้านกุศลเท่านั้นเอง แต่ความจริงสมาธิทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะคำสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตั้งใจรับทานอาหารตั้งใจทำงานตั้งใจพูดตั้งใจทำอย่างใดหนึ่งก็ตามเป็นสมาธิทั้งหมด แต่ว่าสมาธินั้นๆไม่อยู่ในด้านของกุศล ถ้าเป็นในด้านของอกุศลเขาเรียกว่ามิจฉาสมาธิ ถ้าทำมาในด้านกุศลเรียกสัมมาสมาธิ นี่คำว่าสมาธิก็ขอผ่านไปจะคืนพูดจะรำคาญ ในขั้นต้นก็คือคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อย คำว่าสมาธิเล็กน้อยนี่มีการทรงตัวไม่ได้แน่นอนนัก การฝึกสมาธิอันดับแรกที่เราสอนกันมาทั้งหมด ให้ใช้อานาปานุสติก่อน คำว่าอานาปานุสติก็คือลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบ ถ้าขณะใดที่จิตของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ยังรู้ลมหายใจเข้ายังรู้ลมหายใจออก เวลานั้นไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นเชื่อจิตเป็นสมาธินานาปนานาปานุสติ นี่การทรงสมาธิในขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกาสมาธิทรงไม่ได้นาน อย่างเราต้องการจะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หรือว่าภาวนาร่วม มันก็จะสามารถทรงตัวได้เล็กน้อยสักประเดี๋ยวเดียวนาทีหนึ่งบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีเป็นอย่างมาก อารมณ์ก็เคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น คิดเรื่องนอกจากคำภาวนานอกจากลมหายใจเข้าออกเผลอไป เมื่อเผลอไปสมาธิก็เคลื่อนไปพอนึกขึ้นมาได้เริ่มต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ก็ไม่ได้นานนักก็เคลื่อนไปอีกอย่างนี้เรียกว่าคณิกาสมาธิ นี่ถ้าว่ากันถึงอานิสงส์ ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำสมาธิได้ไม่สูงกว่านี้ คือลมรู้ลมหายใจเขาออกได้บ้างไม่นานนัก รู้คำภาวนาได้บ้างไม่นานนัก แต่ก็ทำบ่อยๆทำจนชิน แต่ก็ทรงไม่ได้นาน อย่าถ้าจะถามว่าจะมีในสงฆ์ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน อารมณ์ของคณิกะสมาธิเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ คืออาจจะเป็นเทวดาขั้นภูมิเทวดาและลูกเทวดานี่เป็นได้แน่ แต่รวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททรงอารมณ์ได้แค่คณิกะสมาธิ อย่างกับเรารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วย ถ้าท่านชำนาญอานาปานสติแค่เล็กน้อยและพุทโธด้วย อย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตาย กำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อย ทุกคนไม่จะทำบาปมามากแสนมากเว้นไว้แต่อนันตริยกรรมคำว่าอนันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทำพระเจ้าให้ห่อพระโลหิตทำสงฆ์ให้แตกกันฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสังฆเภทคือทำสงฆ์ให้แตกกันอย่างนี้ต้น ถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้ เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆจิตใจยังทรงตัวดีอยู่ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างแต่มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างตามเวลา หรือว่าภาวนาว่าพุทโธบ้างตามเวลาอย่างนี้ตายแล้วไม่ลงนรก แต่ก็คุ้มกันแค่ชาติเดียวนะ ชาติต่อไปถ้าเผลอก็ลงเหมือนกัน อย่างมัตตกุลลีเทพบุตรเนี่ยเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเวลาเล็กน้อยนิดเดียวแล้วไม่จะมีความเคารพ แต่เขาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เราก็เช่นเดียวกัน เรียกรวมความสมาธิในตอนต้นเรียกคณิกาสมาธิแม้ว่าจะทำได้เล็กน้อยจิตสงบไม่พอก็อย่าเพิ่งท้อใจ ก็มีหลายท่านบอกว่าจิตมันสงบไม่พอท้อใจเหลือเกินความจริงไม่น่าจะท้อ เพราะการเจริญกรรมฐานเป็นความดีสูงสุดในพุทธศาสนา ต่อไปก็เป็นอุปจารสมาธิ คำว่าอุปจารสมาธินี่แปลว่าสมาธิเฉียดฌาน ใกล้ๆฌานแต่ยังไม่ถึงฌาน แต่จิตถ้าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิในจิตต้องเข้าถึงปีติ ปีติคือความอิ่มใจ เวลาที่ปฏิบัติแล้วและเลิกแล้วก็ตามมีความชุ่มชื่นใจไม่อยากไม่เบื่อไม่หน่าย พอใจในการเจริญภาวนาอย่างนี้เรียกว่าปีติหรืออุปจารสมาธิ พอเข้าถึงขั้นอุปจารสมาธินี่ ก็มีขั้นอาการของปีติมีห้าอย่างวันนี้ญาติโยมถาม เอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อความเข้าใจ อาการของปีติมีห้าอย่างคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า เวลาที่นั่งภาวนาไปมีขนลุกสู้ซ่าซ่าลุกขนลุกมากบ้างน้อยบ้างก็ตามนี่เป็นอาการที่หนึ่ง อาการที่สองน้ำตาไหล ภาวนาไปแล้วดีใจอะไรก็ตามขณะที่เจริญกรรมฐานทั้งกองนี้แล้ว บางทีใครพูดชอบใจนิดหน่อยน้ำตาก็ไหล และบางขณะที่ทำไปจิตใจเกิดความชุ่มชื่นน้ำตาก็ไหล ที่บางวันนี้มีคำถามถามว่าร้องพัญญาร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ น้ำตาไหลเพราะอาการของปีติ และอาการที่สามร่างกายโยกโคลงโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังแต่จิตใจสบายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจิตใจสบายนะ และอาการที่สี่ปีติที่สี่มีอาการเต้นเหมือนปลุกพระแล้วบางทีตัวลอยหัวอากาศ อาการที่ห้ามีจิตซาบซ่านมารู้สึกสู้ซ่ากายเบา อันดับแรกจะรู้สึกว่าหน้าใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่ขึ้น แล้วต่อไปก็เหมือนลมริ้วๆไหลออกจากกายในที่สุดไม่รู้สึกว่ามีร่างกาย ไม่รู้สึกว่ามีตัวแต่รู้สึกว่ามีหัวแต่หัวมันใหญ่แต่ใจสบายที่สุดอันนี้เป็นอาการของปีติที่ห้า รวมความอาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งขนลุกสู้ซ่า สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวลอยบนอากาศและเต้นปับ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 ก็ตามห้ามีอาการซาบซ่านทั้งหมดนี้ถ้าเกิดขึ้น ขอให้ปล่อยไปเป็นเรื่องของร่างกายอย่าไปสนใจ อาการอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจิตใจจะมีความชุ่มชื่นจิตใจจะทรงตัวมาก เวลานั้นอาจารย์จิตใกล้จะถึงฌาน มันเกิดขึ้นสักครู่หนึ่งแต่บางคนก็นานนะ บางรายก็เกิดครู่เดียวอาการนั้นหายไปแต่จิตสงบ มีอาการนิ่งมีจิตสงบดีตอนนิ่งสงบดีตอนนั้นเป็นฌานเบื้องต้นเข้าถึงฌาน ตอนนี้จิตจะเข้าถึงฌานไม่เข้าถึงฌานให้สังเกตตามนี้ถ้าเป็นฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌาน สังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีอารมณ์เป็นสุข แต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาติโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่าง เสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงสุนัขเห่าเสียงอะไรทั้งหมดดีหมด ได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌาน ถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเข้าออกยังมียังรู้อยู่ ยังมีการภาวนาสมมติถ้าเราภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ ยังควบคู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกจะรู้สึกว่าจะเบากว่าปกตินิดหน่อย ต่อไปถ้ากำลังใจเข้าถึงฌานที่สอง ตอนนี้ว่ากันถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยมจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะ ตามหลักวิชาเนี่ยฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า คือหนึ่งวิตกสองวิจาร สามปีติสี่สุขห้าเอกคตา เป็นบาลีหมด รู้เรื่องไหม คนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึก นึกสองวิจารคไตรตรอง สามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมาก ห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง คือนั่นหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อน จิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่น แม้จะมีเสียงมารบกวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียง จะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง พอถึงอาการของฌานที่สอง ฌานที่สองนั่นเหลือองค์สามเหลือปีติสุขเอกคตาวิตกวิจารหายไป คำว่าวิตกคือตรึกวิจารคือตรองนี่ถ้าอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจอาตมาอ่านหนังสือมาแล้วเรียนมาแล้ว แล้วก็เป็นนักเทศน์ด้วยไม่ได้เรื่อง ก็มารู้เรื่องจริงๆตอนปฏิบัติ ตอนนั้นท่านบอกฌานที่สองตัดวิตกวิจารทิ้งไป แต่ความจริงไม่ใช่เราตัดอารมณ์ตัดเอง คืออารมณ์ละเอียดขึ้นลมหายใจเบาลง คำว่าตัดวิตกตัดวิจารหมายว่าตัดตัวนึกว่าจะภาวนา ตัวรู้ว่าภาวนาถูกหรือผิดเอาตัวนี้หายไปเลย รวมความว่าตอนฌานที่สองขึ้นไปนี่คำภาวนาหายไป ไม่มีคำภาวนา ในการเริ่มต้นเราภาวนาจริง จิตถ้ายังอยู่แค่ในบริเวณของฌานที่หนึ่งและต่ำลงมานี่ภาวนา พอเริ่มถึงฌานที่สองปั๊บจิตละเอียดขึ้นภาวนาหาย จิตสงบเฉยแต่มีอารมณ์สูงกว่าอิ่มอิ่มเอิบกว่า มีความแนบสนิทกว่าดีกว่าฌานที่หนึ่งมาก ถ้าถึงฌานที่สองใหม่ๆ พอสักวันเดียวหนึ่งฌานที่ฌานที่สองเคลื่อนตัวคลายตัวหล่นมาถึงฌานที่หนึ่งคราวนี้ตกใจนึกเอ๊ะนี่กูหลับไปตั้งไงวะได้ลืมบาว่ายุ่งหมดภาวนาพุทโธภาวนาไม่ถูกเอาไม่ถูกแน่จับไม่อยู่ใช่ไหมไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไอ้นั่นอาการนั่นคือขึ้นไปถึงฌานที่สอง มีความชุ่มชื่นมีความเอิบอิ่มใจมากมีความสุขมากจิตทรงตัวดี พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปอารมณ์ตัดเองนะเราไม่ต้องช่วยตัดนะเราช่วยตัดไม่ได้ พอถึงฌานที่สามตัดปีติทิ้งไปแล้วได้สุขกับเอกคตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไป แต่ก็มีจิตทรงตัวมาก ถ้าจะสังเกตทางด้านของประสาท ร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็ตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกร็งจัดแต่ความจริงมันไม่เกร็ง นั่นคืออารมณ์เกร็ง สมาธิจะมีการทรงตัวมาก ร่างกายเหมือนไข่มัดไว้แน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กำลังใจทางหูยินเสียงน้อยลงเบาลง จิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้เป็นอาการของฌานที่สาม พออาการของฌานที่สี่ฌานที่สี่ก็ตัดสุขทิ้งไป เหลือเอกคตาไอเดกตาเอกคตาคืออารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียวเพิ่มอุเบกขาเข้ามา อาการของฌานที่สี่ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ อาการของอาจารย์ของฌานที่สี่เขาเขาเขาพูดสองขั้นตามอันตามอันดับของฌาน ถ้าการของฌานที่สี่อย่างหยาบเข้าถึง เวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้าออก เพราะลมหายใจเข้าออกนี่ละเอียดมาก เกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงน้อยๆขยายเสียงในขณะขยายเสียงตั้งไกลๆดังจะจัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงแว่วๆนี่เป็นฌานที่สี่อย่างหยาบแว่วนิดเดียว ถ้าถึงขั้นฌานที่สี่ละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลย และก็ไม่รู้ลมหายใจเขาออกมี เหมือนกับเราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจ ถ้าจะถามว่าอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายนะวิ่งรับแม้ เมื่อสมัยฉันฝึกใหม่ๆมีพระเพื่อนกันองค์ไปปฏิบัติในโบสถ์พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งปื๊ดยันกุฏิพระปานเลย บอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับ พอตอนเช้าหลวงพ่อปานออกมาเวลาฉันข้าวเสร็จบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดี ไอ้คนกลัวดีที่หายาก ถ้าเป็นอาการของฌานที่สี่ จะไม่รู้สึกว่าเราหายใจความจริงลมหายใจมีตามปกติแต่ประสาทกับจิตแยกกันเด็ดขาด ฉะนั้นการเคลื่อนไหวการเหาะก็ดีการจะเที่ยวสวรรค์นรกก็ตามอันนี้ต้องเข้าถึงฌานที่สี่ ถ้าจิตไม่ถึงฌานที่สี่แล้วก็ จิตไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้เวลาหมดแล้วญาติโยม ตอนนี้ไปขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน